ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา พบกับ เสี่ยวิชัยเจ้าของสวนทุเรียนและสวนเงาะ
นี่ถูกต้อง
วันนี้เราจะมาดูการปลูกอะไรครับเนี่ย
ปลูกเงาะ
ปลูกเงาะนะครับ
ลงเรียน
เดี๋ยวเรามาดูปลูกเงาะอันนี้ หลุมที่เราขุดแล้วขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ ประมาณ50 คูณ 50
50 คูณ 50นะครับ อันนี้เราให้น้ำระบบไหนครับเนี่ย
เป็นระบบน้ำหยด
น้ำหยดอ๋อสายนี่สายPE ดำๆนี่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่แล้ว
โอเคอันนี้แล้วมาดูมาชูต้นเงาะที่เราจะปลูกกันก่อน อันนี้ ต้นเงาะนี่ ซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ต้น
80อะฮะ
80 บาท
80 บาทสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูงประมาณสัก80 เซน
ดูความงามของต้นเงาะหน่อย80 เซนนะครับ80 บาท
เงาะกำลัง
กำลังแจ่มเลยโอเควันนี้เราปลูกวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เติบโต วันนี้วันที่18 พฤษภา
18 พฤษภา โอเคเดี๋ยวเรา
ก่อนอื่นเราก็ต้อง
ครับ
ขุดหลุมเรียบร้อยทำดินเรียบร้อยแล้ว ที่สำคัญคือก่อนปลูกต้องเอาถุงพลาสติกออกก่อนนะ
โอเค
สำคัญมากเลย
โอเคตามนั้นตามนั้น
เทคนิคการเอาออกก็แล้วแต่นะออกไงก็ได้ไม่ให้ดินที่ก้นหลุมที่ถุงมันแตก
โอเค
แต่ผมใช้วิธีนี้มันง่ายดีเพื่อเอาถุงไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นต่อได้
อ๋อความต้นลงแล้วดึงต้นเลย
ใช่
โอเค
แต่ถุงนี้ ค่อนข้างจะแน่นนิดนึง แต่ว่าค่อยๆดึง รากจะไม่ขาดและดินจะไม่แตก
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูถุงใกล้ๆนิดหนึ่งเนี่ย
นี่รากยังดีอยู่รากไม่
อ๋อปกติเขาจะเอา รากที่ก้นถุงออกไหมครับเนี่ย
ก็ถ้ามันขดอยู่มากก็ตัดทิ้งไปแต่อันนี้พอดีอันนี้มันยังพอดีพอดีอยู่อายุต้นน่าไม่น่าจะเกินปีรากยังไม่ขด
อ๋อ โอเค โอเคครับต้นสวยสวย
ปุ๊บ
อันนี้ปลูกเลยนะครับนี่ปลูก
ก็ เลือกขุดหลุมให้ลึกพอประมาณ
อ่า
ขุดหลุมให้ลึกก็แหละแต่ว่าวางต้นให้พอประมาณ
โอเค
แค
วางได้สวย่
มิดตุ้ม
มิดตุ้ม มิดโคน
มิดตุ้มถุงพลาสติกถุงตุ้มที่เขา
อ๋อ โอเค
ใส่ดินมา
โอเคครับนี่ฮะอันนี้ก็เอาดินลงใช่ไหมครับ
ดุนลง หญ้าไม่ต้องเอาลงไปนะเดี๋ยวมันจะรก
โอเคตามนั้น
แล้วก็
นี่ครับ โอ้โห นี่ยังไม่ปลูกต้นสวยแล้วนะเนี่ย
ทุเรียน เอ้ยเงาะปลูกไม่ยากครับ
งอปลูกไม่ยาก
ปัญหาไม่เยอะเท่าทุเรียน มีน้ำให้กินมีอาหารให้กินก็อยู่ได้แล้ว โรคไม่ค่อย ลุมล้อม
อันนี้เราปลูกกันที่ไหนครับเนี่ย
ที่ ตำบลลุ่มสุ่ม อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อเงาะไทรโยคนะครับเงาะไทรโยค
จากเงาะจันทร์เราจะมาเปลี่ยนเป็นเงาะ ไทรโยค กาญจนบุรี ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับ
หน้าแล้งก็หาหญ้าแห้งปิดโคนหน่อย จะได้เก็บความชุ่มชื้นไว้นาน
อ๋อนี่เราปลูกหน้าฝนเราทำบังแดดไหมครับเนี่ย
ๆ อันนี้นะ ไม่ต้องครับเงาะแข็งแรงพอ
โอเค
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู ใกล้ๆนี่ฮะนี่ต้นนะครับใกล้ๆ
ใกล้ๆ
โคนนี่ครับ ก็ประมาณนี้ ก็ปลูกเสมอกับพื้น นะครับ
ใช่ เดี๋ยวเอาไม้มาปักกันโยกหน่อย
อ๋อไม้มาปักกันยกนิดนึงเพราะลมแรง นะครับ เดี๋ยวเรามาชมต้นเงาะใกล้ๆ80 บาทนะครับต้นนี้ ปลูกที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี โดยเจ้าของไร่ คุณวิชัยสุขอารามนะครับนี่ เจ้าของสวนทุเรียนและ เงาะ โอ้นอกจากทุเรียนและเงาะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับเนี่ยลองกอง มังคุด
มีลองกองมังคุดผสมบ้าง
อ๋อมีลองกองมังคุดผสมบ้าง จะได้มี ผลไม้ที่หลากหลาย นะครับ อันนี้ปลูก
กันลมหน่อย
กันนิดนึง
เผื่อเดี๋ยวลมแรงโยก โคนต้นมันจะเสียหาย
แล้วเราให้น้ำ ยังไงครับเนี่ย
ก็ ดูความเหมาะสมถ้าดินฝนตกอย่างนี้ก็ อีกสัก3 วัน 4 วันค่อยมาดูอีกทีว่ามันเปียกขนาดไหนไม่ต้องถึงกับชื้นแฉะมาก เงาะทนมากไม่ต้องการน้ำมากขนาด
โอเค
ทุเรียน
ได้ครับผมอันนี้เราก็ขอจบ คลิป การปลูกเงาะที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย